ราศีกันย์นะคะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งแสงสว่าง เอากรี๊ดสว่างโล สว่างสดใส สว่างสวยนะคะ คนเกิดราศีกันย์ให้คุณไปดูนะคะ หน้าคุณจะมีออร่า จะไม่มีการแบบว่าราหูอม หรือว่าจะไม่มีอะไรดวงดาวอมคุณนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอกับแสงสว่างสวยงดงามมากนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว เออ เกิดอะไรกับคุณหรือยังตั้งแต่ต้นปีนะคะ คุณจะมีเงินเข้า คุณจะมีข่าวดี คุณจะมีงานใหม่ คุณจะมีกัลยาณมิตรใหม่ คุณจะมีครูบาอาจารย์ใหม่ อะไรอะไรอะไรใหม่ๆนะคะ ราศีกันย์คือราศีแห่งแสงสว่างค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จไวมาก นะคะ จากการคิดพูดทำอ่านเขียนและเจรจา ติดต่อสื่อสารนะคะ ทุกคนหลัง สามสิบ เมษายน รวยฉุดไม่อยู่ เอากรี๊ดนะคะ คุณจะรวยฉุดไม่อยู่ตั้งแต่ สามสิบ เมษางานใหม่หรืองานใดๆก็ตามทุกคนหลัง สามสิบ เมษาทุกอย่างจะเป็นไปได้ ทุกอย่างจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคะ เจรจาอะไรสำเร็จสำเร็จสำเร็จ ผู้คนให้การสนับสนุน ลุยสุดตัวสุดกำลัง การงานการเงินเงินก้อนโตโชคก้อนใหญ่มาแน่นอน ฟันยับค่ะ เอากรี๊ดนะคะ ฟินเฟอร์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันย์นะคะ ที่คุณแบบว่าไม่มีตำหนิเลยนะคะ โอ้ยทำไมมันมีความสุขเช่นนี้คะ ทำนายอะไรไปก็มีความสุขเฟอร์มากนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ ที่ชาวราศีกันย์คุณรวยแน่นอน ฉุดไม่อยู่แน่นอนนะคะ